เอาแล้วเอาแล้วเนี่ยเอาเว้าแม่เว้าแม่
บอกแม่มาบอกแม่บอกเก่งนะ
เอาไปอยู่ตรงนั้นแล้วรู้อันรู้สึกจังไหนสิได้บินแล้วรู้สึกจังไหน
ดีใจครับดีใจมากมากเลย
บ่ตอนนี้อยู่ไสนี่ตอนนี้
ตอนนี้อยู่สถานทูตไต้หวันนะสถานทูตไต้หวัน
บ่
ยื่นทำวีซ่าเรียบร้อยแล้ว
เอ้ยดีใจบ่
เตรียมตัวกลับบ้านไปกอดลูกกอดเมีย
บินมื้อไหนบินมื้อไหน
กำหนดบิน ยี่สิบสอง กี่โมงครับ
บ่ายสองโมงครึ่ง
บ่ายสองโมงครึ่ง
มื้อนี้วันที่เท่าไหร่มื้อนี้
วันนี้วันที่สิบสี่
เอาคือได้บินเร็ว
บินด่วนครับวันนี้บินด่วนเหมา
เมาล้ำบินเนาะ
เหมาลำบินไป
เอาอันนี้เด้ดีใจบ่เนี่ย
ดีใจครับ
ดีใจเนาะโอ้ย
ตัวท่านมาได้ครับหาทิพหาทิพอยู่ให้มาเต็มเลย
อันนี้พ่อใหญ่นี่ดีใจบ่
ดีใจอยู่
ดีใจอยู่
ครับ
เตรียมยังได้เตรียมยังได้สิไป
ท่านเตรียมยังจังยางอยู่นี่
วันนี้มาเด้
ดีใจครับผมดีใจมาก
ดีใจเนาะไปสมัครอยู่อุดรอยากมาเพราะว่าสัญญาณเซ็นเซอร์มันดัง อันนี้พี่ชัยโยดีใจบ่
ดีใจมากเลยครับ
โอ้ยมาแต่อุดรเนาะสองคนนี่
อุตส่าห์อุตส่าห์รอหลายเดือนแล้ว
เออ
วันนี้ท่านได้สั่งหอนนั่งอยู่
เอ้ยนี่พ่อใหญ่สวงเด้พ่อใหญ่สวงดีใจบ่
นิดหน่อย
นิดหน่อย
ถึงปัด
นิดหน่อย
ดีใจแต่ว่าเสียใจไป
ภาระที่ต้องทำหลายอย่าง แต่ว่าฉุกละหุกไป
เออบินไว้เนาะอันนี้เด้สองคนนี้เด้
ดีใจครับ
ดีใจเนาะอันนี้
เรื่องพี่ยูบินไปครับ
เออเห็นว่าเบาดิ
บินไปไปชัวร์ว่าพี่ยูตัวจริงสวยสวยมากเลย
บินไปไปคือรถคือรถโอเค เดี๋ยวเจอกันมือบิน เออเร็วเร็วเด้อเร็วเร็วรถรถจอดอยู่พุ่น
ครับกับบริษัทครับครับ
จะกลับบริษัทใช่ไหมเดี๋ยวกลับกับอิวใครจะกลับออฟเออหมอชิดไปนู่นค่ะค่ะจะกลับแล้วใช่ไหม
ครับพี่เดี๋ยวเจอกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวจะนัดวันวันมาบินนะพี่นะโอเคค่ะ
ได้ตลอด
จ้ะ
เดินทางปลอดภัย